เราจะมาต้มมาม่ากันนะฮะ
อ๋อต้มมาม่าเหรอครับ
เออโดยวันนี้เรามาทานกันที่บ้านคุณพีมนะครับใช่ไหมครับ
เออครับ
ครับผม
เพื่อนลาเลยมันเสื่อมเดี๋ยวจะได้ที่ได้ที่
อ๋อครับ ท่าน ไม่ปลื้อครับ วันแพ็ค อ๋อนี่ครับวัยรุ่นป้ายเหลือง
บนป้ายเหลืองนะฮะ
จิ๊บ ว่าไงจิ๊บ
ครับ
นี่
ปั้นมา
สุดจริงๆครับคุณพีม
ปวดจะได้ไหมไม่กินดาวแล้ว
นี่ครับตีมาว่าไปเรื่องตามไปทราบหน่อยเลย
ว่าต้องต้องล้างกันนะ
ลองล่าง
กุ้งกะลางลางบี
ไม่ต้องล้าง
ล่างล่างล่าง
ไอ้โม่ไปเรื่องลางบี <laughs> เชื่อกูนะ
ไอ้กายเลยโยนเอาไปเรื่องไง
อ้าวดีว่าเอานั่นราคาเป็น เรากินวันเดียวนี่
ที่มันดี
โอ้มันเท่มาได้เหมือนกัน
มันมันอยู่ในซอง
จองสั่งจองอ๋อจองนั้น
สี่สิวสิว
ดี
นึกว่าเต็มจอด
เชฟของจริงก็รู้กันเนาะ
เออ
ไอ้ไม่ได้ของจริง
เออหน่อยเยอะแหละ
ไม่มีกลมๆได้วะว่าไอ้มีเล่มเลี่ยมอยู่ได้เหรอ ฮะดิ อย่ารู้อย่าอย่ารู้อย่าเต้นใช่ไหมมึง
มึงยังไม่รู้เลย ไอ้ยังมือยอตอนนี้มันถือ
เอ๊ะมันไปเรื่องไง
เนี่ยมือมือยอนะถามว่ากินกี่คนครับ
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทกิน
ป้ายเหลืองครับยี่สิบบาทครับ
กินกี่คน กินกันหกคน
ทุกคน ไม่ไม่เราเราเราหั่นเป็นฝอย
อืม ปวดเยี่ยเลย
ๆให้ตาลง ยูทูบ เองนะ
เออ
กูตายก่อนเอาตาดีปีมัน
เดี๋ยวกองกูวะ
ไม่ปลื้มเดี๋ยวเขาเซ็นเซอร์ไอ้
ก็เลย
ไม่ใช่
ไป
ไอ้
ก็นั่นแหละกูหัวข่าวยัง กูหัว
เกลือเลยเหรอ
ใส่ใส่ใส่
กู
ลา
เกลือ
จูเต็มปอดเลยเหรอ
ใส่
เออกูนี่ทำไม
กูบอกแล้ววันเดียว
ลากับเกลือ
ไม่พัดกลัววะด้วย
เออพัด
นี่ครับโคเย
เราไปพัดเกลือ
อ๋อตาครับถ่ายด้วยถ่ายไหมครับ
เรื่องกูกูต้องยิงแมวเนี่ย
เยอะ
เออ
อยู่แล้ว
อะไร
อยู่แล้ว
ลงยูทูบ ก็ลง ยูทูบช่องวิตาวิตาบอกเราครับ
ดูยูทูบสวัสดีครับผมเต้ารอครับนี่ดูบอลเถื่อนอยู่
อ๋อช่อง อ๋อคือเธอ
กูเลยจานดีไหมสมัครครับสมัครครับต้องซื้อบัตรนะครับคุณจะมาดูไม่ได้นะ
แต่ยิงอ่ะ
ฮะ
แต่ยิงว่างลูก
ไม่รู้ยังไงกูเปิดเลย
ได้ละบิน
เร็วกลางอีตายเอ้ย เล่นผมไม่ดีนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่
เอาเออ
ไม่บอกกลัวกล้องมาหน่อยนี้ไปอยู่วะ
พัดไอ้มันนี่กลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวต่อมาม่าก่อน
แมนยูที่เก้าเอ้ยเรื่องปูที่เก้า
อ๋อครับมามา
อันนี้ครับมาใส่มาม่ากันก่อนนะ
น่าแต่ยิงว่าไม่คุยอะแม่ง
ครับผมโอเคครับเดี๋ยว อ่าโอเคเนี่ย
ฟังนูแฟนบอลเพนะ
เรื่องเรื่องมันก็ยิงยาวนะ
ไปเรื่องที่
ไปปัตตายาไหมก็มาสิ
พี่ เล่นงานกองเบพี่
กดครับ
นี่เกลือ
ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเรามานี่กันดีกว่าคุณกายเนาะระหว่างเขาทำนะครับ
เดี๋ยว ครับผม
ก็วันนี้ก็คือเอาจริงเราว่างๆนะหลังจากที่เราเสร็จภารกิจอะไรมาก็แบบ
เออ
นี่ครับวันนี้มีมีเชฟนะครับ
พักผ่อนครับช่วงพักผ่อน
มีเชฟที่ไอ
ไอ้เหี้ยเกือบแก๊งหอ
เชฟพีมกับเชฟซินนะฮะ
เนี่ยกองผมในกองรอบมาก
ก็
นอน
ล่อครับล่อ Android มาขึ้นล่อ Android
ไอ้นี่มึงลงจองได้มั้ย
ลงจงปีต้าบอรอครับเดี๋ยวต้องไง
เดี๋ยวอย่าไปต้องกิฟกันไทยอุ้ม ไม่เป็นไรอุปสรรคมันมีไว้แก้ไขปัญหานะครับ
ใช่ครับ
ตาดมกินดิ
อะ
ไปลืมไปเรื่อง
เอ้ยโอเคอยู่นะครับผม
นี่ก็น่ากูลาง
เอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้
นี่ก็น่ากูลางเร็วนี่
เดี๋ยวเชฟซินก็จัดการเองนะครับนี่ครับหน้าตาเชฟซินนะครับ
เอาตา
ดูหน้าตาหน่อย
สิ้น
ลงมือดิ
ดมมือกู
อ่านะครับ
เดี๋ยวเลยบอสอยู่ไหม
เอาครับผม
ไปเลยลูกนี้สั้นโอ้โหแม่ป่านสองสองไปนิดเดียว
ตายกันนะไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เลย
ฮะ เออเด่นไงไม่กูไม่ใจแข็งตามไหม
อันนี้ลงไป
อ่ะคุณทีมันนี่มาซื้อมากี่ห่อ
ไม่ไม่แต่แต่กุ้งมันได้ได้เลยนะสิกุ้งอ่ะ
อันนี้อันนี้เราซื้อมาเพิ่มไหมอ่ะ
อยู่ด้วยช่วยเลย
มามามาพัดมาพี่มา
มาเลย
โอเคนะเดี๋ยวเรามานับกันเองดีกว่าเนาะคุณกายเนาะ
เออพัดมาเดี๋ยว
ครับผม
ใกล้ๆกันนะใกล้กันกู
นี่ครับหนึ่ง
ได้เดี๋ยวได้เอามา
สองสามสี่ห้าหก
เรามีห้าคนผมว่าเจ็ดห่อน่ากำลังดี
เจ็ดห่อนะเฉลี่ยแล้วคุณเท่าไหร่ไอ้พวกที่ตั้งใจเรียนคณิตมาคอมเมนต์ได้
โอเจ็ดหอครับ
ห่อครึ่ง
เลยนะครับ
ห่อครึ่ง
ใต้คอมเมนต์ครับ
เฮ้ยอ๋อแปดหน่อย
ฮะ
แปด
แปดปื้ออันนี้
อันนี้แปด
อันนี้เจ็ดไหม
จะลนเลยจะลนเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อน
กินข้าวได้ก็ต้องมาม่า กินข้าวได้เหรอ ต้มมาม่า วันนั้นมาต้มมาม่ากินข้าวไม่เข้าใจคนเจ็บเลยจน
ก่อนดิก่อนดิ
ตอนนี้
ได้ตั้งเอาอะไรกันนี่
ฮะ
เนี่ย
ไม่เล่นไอ้คุยพี่มา
เอาละครับจานซีน
พี่มักมักอยู่ไหน
ฮะ
มักมัก
มัก เดินไม่เตรียมอุปกรณ์เลยอ่ะ
อย่าขึ้นนะอะไรขึ้นยังอ่ะ
ไม่มากเหรออันนี้มันตาหลิวเป็นเหล่ตาไล่แล้วนั่น
ปลาไหล
เนี่ย
เนื้อวัวชั้นดีนะครับ
จันดีอะเนี่ย
ได้ไปไปเอาอันนี้ดิ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวว่างมันได้แล้วเนี่ย
นั่งครับ
นั่งไหนวะ
กี่นาทีละสิบ
ห้านาทีเลย
มาเลย
มาม่าเลยอืดเลยนี่
อ่านี่มาดูวัตถุดิบเรานะ
เดี๋ยวว่างนี่อะไร
ปกติเนี่ยจะเป็น ซี พี นะ
ใช่ครับ
ปกติจะเป็น ซี พี แต่นี่เราแบบว่าก๊อปไม่ใช่อีกอ๋อไม่อีกยี่ห้อนึงที่มีคุณคุณภาพกว่าเป็นแบรนด์แม่แล้วกันนะ
ใช่ อ๋อยี่ ไม่ ยี่ห้อ เออใช่ ใช่ครับ
อ่าครับคืออันนี้ ซี พี เป็นรองเลยตัวนี้
เดี๋ยวพีเคครับ
มันบื้อบื้อ เออบัดนี้ได้เดี๋ยว ตรงใหญ่ว่าคือเป็นเล็กตรงนี้เป็นแบบ
อ่านี่คุณปายแล้วก็แบบว่ากำลังเมาอยู่นะฮะเอาใช่ครับ
บายบายผมชื่ออะไร
เดี๋ยวพวกเล็กไม่ได้แม่ไหนอยากได้แล้ว
วันนี้เราไม่มีของดื่มมึนเมาทั้งสิ้นนะเราจะเป็นนี่ครับ
เนี่ยบายมาที่มาได้อยู่
น้ำเป๊ปซี่กับน้ำโค้กนะครับ
ไอ้บางหลักว่ากูไม่เหรอ
อ๋อ
มันรักทำไรหรอ
กูกูได้คอนเทนต์แล้ว พี่มีหมาว่ะ จานมีหมาว่ะ
หรือว่ามือ
โดราเอมอนโซน ว่ะ
ยา แต่ว่าไม่ได้อยู่ อยากก็คุยกันทั้งเลย
เอ๊ะจะกืดเลยดิ
อะ
พี่พี่เต้น
โอ้
เต้นอื่นเลย
เกี่ยวอะไรลงวินมั่งกูทำอะไรอยู่เห็นไหม
ใกล้ไปตัน
เดี๋ยวดิมึงแบบว่ามาหมากันจริงว่ากัน
ว่าวันกูได้เลย มาบ้าน
ซีนใส่ใส่พุ่งเลยไหม
บ้านกู
ไว้เลย
เลยเลย
ได้เลยนะโอเคครับตอนนี้เราพักกันดูบอลไปก่อนเพราะยังไงลิเวอร์พูลมันชนะแหละ เฮ้ยไอ้กูได้ดีมันน่าทีกูเลย อ่ะเปิดเร็วนี่
เอาเลย เอาตาตา
อ๋อจริงเจต้าเนี่ยคือไม่อยากให้คนอื่น
แต่ก่อนวนจังเม้งไง
ไม่อยากทำเองนะเพราะว่าแบบเดี๋ยวมันจะอร่อยเกินเข้าใจไหม
ครับผม
เออ
เฮียมายามาดิ
ได้เลยได้
เฮีย
กล้องมาจัดกับไปแอนดรอย
บ้านกูมีวักเลยกายมึงแล้ว
โอ้ยพี่มึงดูมึงดูมึงดู
บ้านกูมีวักเลย
เออว่างเกินสิเอามาก่อนเอามาก่อน
เมาแล้วป่านนี้
มาดิบ้านกูมีวักโอ้ย
ตายทั้งนี้ตาย
ไอพี่หมดได้เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยววัวได้ฟองไงอย่า
ถึงไม่ไม่บอกเลย
พอเลยเดี๋ยวได้ฟองกัน
ไม่บอกอะไรเหรอ
ได้ฟองยังอย่างเกินไอ้วัดมันได้ดี
ว่าบ้านกูสักอย่าง นี่อะไร
รับรองว่าเมนูนี้เค็มนะไปไวแน่นอนนะครับ
เหี้ยไม่ท่า
สมบัติลาน
กลัวคนที่กล้องอะไรต้อง
ดีเลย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 ไอ้เลยดิ
อ๋อเครื่องปุ้นทำกันว่าเครื่องปุ้นทำกันว่า
เครื่องปุ้นเครื่องปุ้นสับไม่สับไม่
มูวีวันนี้ตักต้น เฮียกว่ากว่าลมแล้วเฮีย
อารมณ์เรียวที่อารมณ์เรียว
เอาครับ
ไหนมาได้บ่
จริงเหรอ
จริง เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ เปลี่ยนตัว
ไม่ได้นี่
เปลี่ยนตัวออก
เอ๊ะทำไม่ได้ลงอยู่
เดี๋ยวไม่ได้นี่เลยหลายร้านกันเปลี่ยนตัวนี่
เอ๊ะปีธรรมดาอยู่
เอ๊ะมันหนาวเดี๋ยวเตือนนุ่ม
นู่นนู่นนุ่ยมาแล้วเร็วเร็ว
ไปออกไป โว้ยเอ้ยออกไปสั่นแม่
ไอ้ตาตัดกันบอมเลย
แกน้ำคุกเลย
เดี๋ยวไม่เอามาที่เรื่องจานยังไงพ่อ
เจนเจอร์
ยังไม่กูแจ้งเรื่องผู้
เจนเจอร์ก่อน
จานต้องกินด้วยกันพี่
ไว้
ได้ดีเลยนะ
ไว้ตาไว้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 
น้ำไม่เดี๋ยว
เออ
หัวหน้ามันไง
เออแบงแบงแบง เธอไม่กินเนื้อ
ไม่กินอ่ะ
ปกติกินแต่ว่าไม่กินหรอก
อ๋อ
มันไปไหว้ตอนไหนก่อนรู้
แต่มันกินโอเคเดี๋ยวมัน
ครับ นี่นะมาม่าเสร็จแล้วนะ
ชวนมาลองมุ่งมาลองมุ่งเนี่ย
สวัสดีครับผม
คุณมาลองมุ่ง
คุณตาครับอาการอาการเป็นไงครับคุณตา
เดี๋ยวมาม่า
สามสามศูนย์ไหมครับตา สามศูนย์ไหมครับ
เดี๋ยวก็ยิ่งเกลียดไหม
เดี๋ยวก็ยิงเดี๋ยวก็ยิงเออ
เกลียดไหม
เดี๋ยวคุณไก่ ครับ ปะ
โอ้
เอาไป
เอาจบ
อ๋อก็สำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงเท่านี้ครับเจ้าของช่องมันไม่ปิดครับเจ้าของช่องมันไม่เอาอะไรแล้วมันจะขายช่องทิ้งแล้วจริงอ่ะ
มันเหนื่อยเลยมันเหนื่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เอา
เอาไหมไหม
วันนี้เราก็สวัสดีกันก่อนนะ
อ่าสวัสดีครับ
เพราะว่าเราจะ bye bye แล้วเพราะว่าเราจะนับไป กลับไปกินมาม่า นะ ตอนนี้ก็เอาจริงไม่มีอะไรมากครับ ก็อย่าลืม อย่าลืมติดตามไอ้คลิปอื่นนะครับบ๊ายบายครับ
ไอ้เคย